สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เราจะมายืนยันแพ็ค Epic ที่จะมาในวันจันทร์ที่ สอง เดือนที่ เก้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดือนใหม่ Epic ใหม่เข้ามาเพื่อนๆเตรียมทองกันไว้หรือยังครับผม มามาดูกันว่าจะมีนักเตะคนไหนบ้างนะครับ ที่จะเข้ามาในวันจันทร์นี้นะจากการคาดการณ์พร้อมกับการคาดเดา หรือมีการ spoil ออกมาทางจากทางด้านอ่า eFootball นะครับทางด้านตัวเกมนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับผม จะมีทั้งหมด สาม คนนี้นะครับที่จะมาในวันจันทร์นี้นะจากการคาดการและการคาดเดานะครับ ค่าพลัง overall ต่างๆ นี้ผมก็คาดเดามานะ อาจจะแบบว่าไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับผมแต่ว่าตำแหน่งตำแหน่งนี้น่าจะใช่ดีๆเลยนะครับ ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะว่าแต่ละตัวจะตันประมาณไหนนะครับผม ซึ่งคนแรกนะครับจะเป็นคนนี้ครับราชันของไม่ใช่นักเตะเบอร์เจ็ดในตำนานของราชันชุดขาว ราอูกอซาเลสครับนี่ครับอันนี้แมนนามทีมชาตินะครับผมนี่ ผมบอกเลยว่าใครที่หาหน้าต่ำ hole player อยู่นี่ เตรียมทองกันไว้ให้ดีเลยครับ แล้วตัวต่อไปครับใครที่ชอบกองหน้าสไตล์รูปร่างเล็กหาช่องดีนะครับ นี่เลยครับฟิลิปโปอินซากิครับบอกเลยว่าโคตรแจ่มครับใครที่เคยเล่นร่างแจกหรือว่าร่างอะไรไปแล้วนะ ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่หาช่องดีมากนะ เสียแค่รูปร่างเล็กนะครับ อาจจะแบบความแข็งกงแข็งแกร่งน้อยไปหน่อยนะ อาจจะทำให้แบบว่า ไม่ค่อยแจ่มแต่บอกเลยว่าถ้าร่างนี้ค่าพลังเด่นๆด้านไหนต้องมารอชมครับ อาจจะเป็นกองหน้าตัว meta ตัวใหม่ก็เป็นได้ครับ และตัวสุดท้ายครับหลายคนน่าจะเคยใช้เขาไปแล้วนะในของตำแหน่งของโค้ชนะ นั่นก็คือสตอยโควิดนะครับนี่ครับกลางรุกตัวนี้นะ มาน่าจะเป็นร่างแรกหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยใช้เขามาก่อนนะ ก็เป็น Epic สามตัวนี้นะครับ มารอลุ้นนะครับ ค่าพลังแต่ละตัวจะตันประมาณไหนนะครับ ส่วนตัวนี้ผมว่าผมส่วนตัวผมอยากได้แบบฟิลิปโปอินซากิเป็นอย่างมากเลยครับทุกคน เพราะว่าผมชอบกองหน้าสไตล์หาช่องดี ถ้ามีเปิดฟรีหนึ่งครั้งเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูครับ หรือว่าเปิด อ่าหนึ่งร้อยทองเพื่อนๆอยากได้คนไหนลองคอมเมนต์มาดูครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการคาดการณ์หรือว่ายืนยันแพ็ค Player of the Week ประจำสัปดาห์นี้สำหรับวันจันทร์นี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนี่ อยากติดตามข่าวสารอะไรพวกนี้ก็ติดตามกดติดตามกันไว้ได้นะครับ หรือสามารถอ่าคอมเมนต์กันไว้ได้นะว่าอยากได้ตัวไหนนะสำหรับการยืนยันแบบนี้จะมีทุกสัปดาห์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะ ผู้ติดตามพุ่งทะยานมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ช่วยกันกดติดตามหน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ